สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำน้องๆสังเกตจากหลายๆคนยังโพสต์ วิดีโอลงในเว็บบอร์ดของเรายังไม่เป็นนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำน้องๆเมื่อน้องๆไปพบเจอวิดีโอต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากข่าวทีวีต่างๆนะครับ หรือจากเว็บไซต์อื่นๆอยากนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็ เว็บบอร์ดของเรามีข้อจำกัดในเรื่องของโพสต์ไฟล์เกี่ยวกับต้อง YouTube เท่านั้นนะครับก็เลยจากแหล่งอื่นๆจะยังโพสต์ไม่ได้ จะสังเกตเห็นน้องๆหลายคนนะครับยังโพสต์ไม่เป็นก็เลยอยากจะแนะนำวันนี้นะครับเราไปเจอแหล่งวิดีโอเช่นเว็บนี้แล้วกันนะครับของ AIS League 2011 เราต้องการนำวิดีโอมาลงให้ น้องๆดูที่แป้นคีย์บอร์ดเลยนะครับกด F12 นะครับที่แป้นคีย์บอร์ด ก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้ มองไปหาคำว่าสคริปต์นะครับตรงนี้ กดคำว่าสคริปต์นะครับ แล้วก็มองไปเลื่อนลงมานะครับหาไฟล์ที่เป็นไฟล์ .flv นะครับหรือไฟล์แฟลชนั่นแหละนะครับ เลื่อนค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ ค่อยๆเลื่อนลงมา ถ้ามันยังมองไม่ชัดนะครับพี่แนะนำให้เลื่อนตรงนี้มาไว้ขอบสุดเลยครับกดเมาส์ ซ้ายนะครับแล้วก็ลากออกมาเลยนะครับ ลองเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับลองเลื่อนลงมาเรื่อยๆหาที่เป็น FLV นะครับ นี่นะครับจะสังเกตบริเวณนี้นะครับนี่นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาใช้โพสต์วิดีโอนะครับ มองหาไฟล์ .flv ก็คือไฟล์นี้นะครับ นี่นะครับ คลิกขวาเลยนะครับ คลิกขวานะครับคลิกขวาคัดลอกนะครับ เมื่อได้คัดลอกอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเราไปใช้ตัวโปรแกรมที่ช่วยนะครับ ก็คือโปรแกรมดาวน์โหลดต่างๆที่น้องๆต้องมีนะครับเช่นDAP DAP เนี่ย DAP ของพี่ก็ใช้ DAP นะครับหรือ IDM พวกนี้นะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดพวกไฟล์ต่างๆได้นะครับคลิกแล้วก็วางนะครับเพิ่ม URL ไปคลิกวางแล้วก็ตกลงเพื่อดาวน์โหลดนะครับบันทึกนะครับ แล้วก็บันทึกจากแหล่งที่ยังเก็บเนี่ยเราดูดีๆนะว่าเราจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ นะครับแล้วก็บันทึกนะครับตรงนี้ก็ ปล่อยให้ไฟล์ดาวน์โหลดไปนะครับ สมมติว่าเสร็จแล้วนะโอเคสมมติว่าเสร็จแล้วพี่ขัดรวบรัดขั้นตอนแล้วกันนะครับสมมติว่าเราได้ไฟล์แล้วตรงนี้เราปิดทิ้งไปได้เลยนะครับ ปิดออกได้เลยกากบาทออกได้เลยนะครับ กากบาทออกได้เลย เราก็ไปที่ เว็บ YouTube นะครับ YouTube Broadcast นะครับ ซึ่งพี่ใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกอะไรก็ไปลองสมัครดูนะครับ YouTube นี่นะครับ www.youtube.com นะครับ แล้วก็สมัครเข้าไปเป็นสมาชิกในการอัปโหลดรูปนะครับก็คลิก อัปโหลดนะครับอัปโหลด YouTube อัปโหลดวิดีโอของเรานี่แหละนะครับก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา เรากดคำว่าอัปโหลดวิดีโอนะครับ อัปโหลดวิดีโอ ก็เลือกดักเมื่อกี้เนี่ยที่เราเก็บไว้ตรงไหนนะครับก็ลองดูนะครับ มีไฟล์ต่างๆนะครับก็กดบันทึกกดเปิดขึ้นมานั่นแหละนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยให้บันทึกไปเรื่อยๆก็ตรงนี้ขออนุญาตนะครับตรงชื่อเรื่องแก้ให้เป็นพิจิตร FC กับอะไรก็ว่ากันไปนะครับลองดูนะครับ แต่พี่อยากจะให้ใช้คำว่าพิจิตร FC เยอะๆนะครับในไฟล์ต่างๆรายละเอียดต่างๆเราก็ใส่ไปนะครับพิจิตร FC ชนะอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้แท็กเนี่ยสำคัญมากนะครับพิจิตร FC พยายามพิมพ์เยอะๆก็ได้นะครับ FC หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้เลือกหมวดหมู่ก็เป็นกีฬานะครับ แล้วตรงนี้ก็กดบันทึกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอให้ดาวน์โหลดให้เสร็จแล้วกันนะครับกดแล้วก็กดบันทึกนะครับตรงนี้เราก็จะได้ URL ตรงนี้นะครับสมมติว่าเรา บันทึกเสร็จแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูที่ วิดีโอที่พี่ทำบันทึกไว้นะครับ วิดีโอเช่นอย่างวิดีโอพิจิตร FC ที่ไหนนะครับที่พี่บันทึกไว้เนี่ย นะครับ ตัวเนี้ย เราเมื่ออย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นไหมครับหรือเราไปเจอจากแหล่งวิดีโอทั่วๆไปเนี่ย กดคำว่า แบ่งปันวิดีโอนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวเนี้ยโพสออกมานะครับ เราก็เติมตรงนี้สังเกตง่ายๆนะครับน้องไปแก้หน่อยนะครับเป็น youtube.com นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะได้ URL มาเพื่อโพสในเว็บบอร์ดของเรานะครับคราวนี้ไปดูในเว็บบอร์ดของเรากันมั่งนะครับ ไปดูในเว็บบอร์ดของเรา เว็บบอร์ดของเราเนี่ย นะครับ พิจิตร FC เว็บบอร์ดนะครับเว็บบอร์ดของเรา เว็บบอร์ดของเราเนี่ยก็จะมี ตัวโพสต์ก็คือตัวนี้นะครับ ไปในวิดีโอเลยนะครับ วิดีโอรวมวิดีโอเนี่ยนะครับ โพสต์กัน โพสต์วิดีโอนะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเน็ตวันนี้ไม่รู้เป็นไร ช้านิดนึงนะครับเริ่มหัวข้อใหม่นะครับ เริ่มหัวข้อใหม่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเราก็ใส่ ไป คลิกผิดซะแล้วนะครับ นี่นะครับ YouTube ตรงนี้นะครับ เราคลิกตรงนี้แล้วก็เอา URL ที่เรา Copy มาเมื่อกี้เนี่ยวางลงไปนะครับ เราก็จะได้วิดีโอนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับ ยังไงก็ช่วยๆกันนะครับ หลายๆคนหลายๆฝีมือช่วยๆกันเวลามาโพสต์นะครับ วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อพี่โดยตรงเลยแล้วกัน สวัสดีครับ